ที่ได้ร้องกับพี่แล้วก็ออกมาร้องคนเดียวด้วยใช่ไหมทุกทีก็จะไปร้องกับเพื่อนๆเดอะสตาร์หกนะฮะตื่นเต้นไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ตื่นเต้นมีตื่นเต้นบ้างนะจริงๆแต่แฟนคลับพี่ฟลุ๊คน่ารักมาก
แต่ <laughs> พอเห็นแฟนคลับ แล้วก็แฟนคลับน้องเกรซร้องกันดังมากเลยนะฮะเมื่อสักครู่นี้
ใช่
<laughs> ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้พี่อยากจะขอน้องเกรซร้องเพลงกับพี่สักเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
เอาสาวพัทยาช่วยร้องด้วยนะครับ ใจเธอทำได้ ถูกใจเธอทำได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ดูเธอมีใจให้เธอบางทีเหมือนไม่มีก็เดาที่เธออยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหว รักมันตัดหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก
เอาเสียงไปไหนหมดครับ
อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบ มันทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเพลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง ชาชาดาดาชาชาดาดา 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 ชาชาดาดา ชาชาดาดา
ทุกคนมันใจง่ายก็เลยชอบคนง่ายอย่าเลยที่ฉันไว้อย่าทำให้พี่ใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆเธอรักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป อย่าทำให้
รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทัน
เดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้
คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบแต่ทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเธอไม่กอดแล้วเธอจะว่ายังไงอะ
จริงๆจริงๆเกรซขอร้องเท่านั้นเพราะอยากกอดพี่ใช่ไหม เดี๋ยวท่อนสุดท้ายช่วยกันร้องช่วยกันเต้นด้วยนะฮะ
ช่วยช่วยกันทำอาหารกินหน่อยนะคะ
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันตามหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้
คิดถ้าไม่รักฉันจะหนีเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมันทำให้เพลินตลอดถ้าเพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง
อ้าว ชาดาดาชาชาดาดาชาดาดาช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 าชาดาดา ขอบคุณน้องเกรซมากเลยนะ
ขอบคุณพี่ฟลุ๊คมากมากเหมือนกันค่ะงั้นเดี๋ยวยังไงเกรซฝากพี่ฟลุ๊คไว้บนเวทีคนหนึ่งก่อนแล้วกันนะคะ
เป็นน้องที่น่ารักนะฮะ แล้วก็ขาสวยมากทีเดียว วันนี้